ครับเมื่อเสร็จแล้วก็หันเหมานะครับปิดรูปเหมือนรูปทองรูปเหมือนกันเสร็จแล้วก็มาต่อตาตาราศีเสริมดวงเสริมบารมีกันเพื่อให้โชคลาภมาใกล้ๆลูกสรนนท์มาใกล้ๆนี่มาข้างหน้าเลย มาใกล้ๆลูกมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาข้างหน้าอยู่แถวหลังก็ได้อยู่แถวหลังก็ได้มาใกล้ๆลูกมาใกล้ๆ
มาข้างหน้าเลยโยมมาข้างหน้าเลย มาแถวหน้านี้เลยก็ได้
เรื่อง ระวัง อาจารย์ระวังไปแย่งนมเด็กกินนะตัว <laughs> ตัวเล็กจังเลย ลูกหันหน้าเข้าไปหาพระหันเข้าไปโงน พร้อมเลี้ยงมาเลยลูกเลี้ยงมาเข้าแถวซ้อนก็ได้เนาะ เมื่อพร้อมแล้วลูกตั้งนะโมพร้อมกันลูกตั้งนะโมพร้อมกันนะ ยังที่เดี๋ยวก่อนเจตั้งนะโมถวายก่อนเจอ้าวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามลูกสุทินังวัตเมธานัง อาสวะขยาวหังสุขังโหตุ ทุติยัมปิสุทินังอาสวะขยาวหังพระรังโหตุ ตาติยัมปิสุทินังอาสวะขยาวหังวิพานังโห ตุยกเลยละ
สาธุ
ยกเครื่องทายทานถวายเลยลูก
ยกมาเลยบางประเคนเลย
ถวายแล้วหันมาเกียมตรวจน้ำ
สาธุ สาธุ
ถวายเสร็จแล้วก็เกียมเปิดน้ำถุวายตรวจน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษเราที่ล่วงลับไปแล้วคนสนิทชิดเชยคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายนะลูกเนาะเตรี
สาธุสาธ อาจจะเตรียมตัวกรวดน้ำนะโยมนะที่กรวดน้ำมาเลย
ยมลูก
กรวดเลยจ้ะยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปะชิตังตุมังหิปะเมวะสเมจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา
สาธุ
ธนาเสเรสเนจังโวทาปจายโนจตารโอธรรมาวะทานติอายุวันโนสุขังภาลัง
กราบพระพร้อมกันอีกครั้งเป็นเสร็จพิธีลูกอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ตวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังละมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิเอานามไปเทตนะลูกแล้วก็หันมาเจิมหน้า นิมนต์
เราจะได้เจิมหน้ากันนะคุณโยมนะหลังจากที่กรวดน้ำแล้วนะท่านใดที่อยากจะเจิมหน้าเป็นมงคลเป็นเมตตามหานิยมก็คุณโยมก็นำ น้ำไปกรวดหรือว่าเจิมหน้าก่อนแล้วค่อยไปกรวดหรือจะกรวดก่อนแล้วค่อยมาเจิมก็ได้แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่โอกาสเลยคุณโยมจ๋าส่วนปัจจัยที่จะบูชาครูใส่ในขันครูที่หน้าธรรมาสน์หรือหน้าองค์หลวงพ่อน้อยได้เลยนะคุณโยมนะ ถวายปัจจัยบูชาครูนะจะได้ไม่ติดสินบนครูไม่ติดเขาเรียกว่าทำอะไรแล้วจะได้ประสบความสำเร็จเพราะมีแรงครูนั้นเป็นแรงช่วยจะใส่5 บาท 10 บาทก็ได้แล้วแต่ศรัทธานะคุณโยมนะส่วนปัจจัยที่ถวายสังฆทานนั้นก็ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาเหมือนเดิมเช่นเดิมเหมือนเคยที่ได้ทำมานะคุณโยมนะเชิญเจริญพรท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาใกล้จะกลับแล้วหรือว่ายังไม่กลับเพิ่งจะมาก็เชื้อเชิญเจริญพรถวายสังฆทานตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาได้เลยวันนี้เรามีโอกาสได้มาทำบุญให้กับหลวงพ่ออันเป็นที่รักก็คือหลวงพ่อเสน่ห์แล้วเรามาถวายสังฆทานอุทิศบุญกุศลไปให้กับท่านและยังอุทิศไปให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปให้กับปู่ย่าตายายและอุทิศไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาบางคนบางท่านนั้นตกเกณฑ์ชะตาไม่ดีได้บุญได้กุศลจากการถวายสังฆทานนี้ก็จะได้ทำให้เกิดมีความสุขความเจริญได้เพราะการถวายสังฆทานนั้นเป็นการถวายโดยไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งการถวายสังฆทานคือการทำบุญอุทิศโดยการนำสังฆทานนั้นถวายแก่คณะสงฆ์หรือว่าหมู่สงฆ์โดยที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานพุทธเจ้าในที่นี้เราอุปมาเป็นพระพุทธรูปตั้งเป็นประธานอยู่การถวายสังฆทานนี้จะมีอานิสงส์มากกว่าการถวายแม้แต่การถวายกับพระพุทธเจ้าเพียงองค์เดียวเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสได้เข้ามาแล้วถวายสังฆทานนั้นเป็นการสร้างกำไรให้ชีวิตเป็นหลักชัยให้ชีวิตให้ชีวิตนั้นมีความเจริญก้าวหน้าการค้าก็จะได้ก้าวไกลปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ประสบความสำเร็จคุณโยมเชื้อเชิญเจริญพรมาถวายสังฆทานตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาได้เลยคุณโยมจ๋าแวะเวียนกันได้เลยจ้ะตอนนี้กำลังเปิดให้ทำบุญถวายสังฆทานต่อไปก็จะได้กล่าวคำถวายสังฆทานในชุดนี้นะคุณโยมนะ
ตั้งนะโมพร้อมกันอีก3 ครั้งเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อาจจะรอ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานังอาสวะขยาวหัง สุขังโหตุ ทุติยัมปิสุทินังอาสวะขยาวหังพระรังโหตุ ตาติยัมปิสุทินังอาสวะขยาวหังวิพานังโหตุ
สาธ
ยกเครื่องไทยธรรมไทยทานประเคนเลยยก
ุ ยกมาเลยยกมาประเคนเลย
ประเคนพระเนาะเดี๋ยวพระเอ่ยถาสัพพีก็ตรวจน้ำนะลูก
ยกเลยจะสาธ
อุทิศส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษเรา
ุ
เจ้ากรรมนายเวรผีที่ไมุ่มีญาติบรรพบุรุษของเราเนาะ
สาธ เดี๋ยวเตรียมกรวดน้ำนะ เดี๋ยวเก็บตัวกรวดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ วิจิตังปาชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถาธนาเสเรสเนจังโวทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังพาลัง
เอากราบพระพร้อมกันอีกครั้งเจ้าค่ะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังละมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิครับมาท่านใดที่ประสงค์จะเจิมหน้า
ใครจะเอาน้ำไปเทก่อนหรือจะหันหน้าไปเจิมทางนี้นะเจิมเป็นสิริมงคลนะโยมนะ
ก็ นิมนต์ หลวงพ่อพระครูเนาะ เอาน้ำไปรดต้นไม้เลยลูกเนี่ย น้ำรดต้นไม้น่ะเนี่ยเจิมหน้าสักก่อน
เจิมก่อนนะใครจะเจิมก่อนหรือจะเอาน้ำไปเทใส่ต้นไม้ก่อนก็ได้ครับ
จะได้ทำมาค้าขายขึ้นเนาะได้มีโชคมีลาภ ทำมาค้าขึ้นจ้ะประกอบอาชีพอะไรก็เนาะ มีลูกหญิงสืบสายมีลูกชายสืบตระกูลว่านอนซ้อนง่าย
ปัจจัยนะบูชาธรรมนะโยมนะใส่ขันคร
เนาะ ขันเหเลขออกมาจ้าจ้าจ้า
ู ใส่ขันครู10 บาท20บาทก็ได้นะโยมนะ
มาใครมีเคราะห์มีโศกมีโรคมีภัยก็มาเสริมดวงเสริมบารมีนะครับไม่มีตังก็ทำให้เพราะว่าเราทำเพื่อเป็นไทยธรรมไทยธรรมนะแก่บุตรธิดาของเราถือว่าคนอำเภอสว่างอารมณ์ที่มีในมาในงานนี้ทุกคนเป็นลูกหลานหลวงพ่อเสน่ห์คังคะสโลแล้วผู้ทำนี่ก็เป็นลูกหลานหลวงพ่อเสน่ห์คังคะสโลก็สืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธเสริมดวงเสริมบารมีต่อไปนะลูกอ่ะครบไหมชายครบไหมนะ
ใส่ขันครู
ครบแล้วตั้งนะโมพร้อมกันเลยลูกสามครั้งเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามลูกสุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยาวหัง สุขังโหตุ ทุติยัมปิสุทินัง อาสวะขยาวหัง พระรังโหตุ ตติยัมปิสุทินังอาสวะขยาวหัง นิพพานังโห ตุ
สาธุ
ยกเครื่องไทยธรรมทาน
ยกมาเลย
ประเคนเลยลูก แล้วพระเอ่ยวยถาสัพพีก็ส่งน้ำ
สาธุ
ทีละน้อยละน้อยกันนะลูกออกชื่อเสียงเรียงนาม
เดี๋ยวเตรียมตัวกรวดน้ำนะโยมนะ
ไปให้บรรพบุรุษของเราปู่ย่าตาทวดผีไม่มีญาติเจ้ากรรม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ
นายเวรเนาะ
อิชิตังปาชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา เสเรสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังพลัง
กราบพระพร้อมกันอีกทีเจ้าค่ะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับก็หันเหเล่เข้ามาเนาะเมื่อเสร็จจาก สังฆทานามิแล้วก็ไปเสี่ยงโชคกันนะลูกเนาะคนละบาท2 บาทเพื่อจะมีโชคขอพรพระเดชพระคุณหลวงพ่อเสน่ห์คังคะตโลวันนี้ให้ถูกจักรยานสักคันเชียวให้ถูกงัวนะครับงัวราคา 5,000 บาทต่อ1ตัวมี2ตัวด้วยกันเนาะก็ให้ดูลิเกอย่าเพิ่งกลับนะลูกเดี๋ยวลิเกก็จะอ่านบัตรของท่านที่เสี่ยงโชควันนี้มาเลยนะครับหันเหเล่เข้ามาใครยังไม่เลี้ยงเลยลูก
แถวสองนะเลยนะโยมนะต่อแถวสอง
เลี้ยงต่อมาเลยเลี้ยงต่อมาเลยนะเลี้ยง2แถวได้ลูกต่อมาต่อมา มาคราวนี้เมื่อทำสังฆทานามิแล้วก็ไปเสี่ยงโชคกันคนละ20 บาทซื้อบัตรเสี่ยงโชคก็ใบหนึ่งจะได้ถูกงัวถูกควายนะลูกนะโน่น นั่นแหละ
มาเลยนะมาแถวสองได้เลยนะคุณโยมนะแถวสอง
แถว 2เลยลูกต่อมาต่อมาเลย เครื่องไทยทานแถว2เลยลูกต่อ2ชั้นได้2ชั้นได้ ยังมา มาเลยครับกระเถิบมาหน้าหน่อยก็ได้ลูกกระเถิบมาหน้าหน่อย ให้ชิดๆกัน มา
เดี๋ยวเราถวายสังฆทานก่อนแล้วค่อยมาเจิมหน้าเนาะมานั่งเลยแถวสองเลย
เดี๋ยวเอาเชิญเลยนะครับเนาะ แถวซ้อนได้นะครับเดี๋ยวเราถวายทีหลังกันได้ซ้อนเข้ามาลูกซ้อนเข้ามายัง ตอนนี้คนหนาแน่นหน่อย ซ้อนมาเลยลูกมาข้างหน้านี่ก็ได้ลูกมาข้างหน้าหน่อยก็ได้ มาข้างหน้าก็ได้เนาะ หมดแล้วเนาะตั้งนะโมเพื่อกล่าวคำถวายตั้งนะโมพร้อมกัน3 ครั้งเจ้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามเจ้าค่ะสุทินังวัตเมธานัง อาสวะขยาวหังสุขังโห ตุ ทุติยมปิสุทินังอาสวะขยาวหังพระรังโหตุ ตาติยมปิสุทินังอาสวะขยาวหังวิพานังโห ตุ
สาธ
ยกเครื่องไทยธรรมไทยทานประเคนเลยจ้ะ
ุ มาเลยลูกถวายเลยจับต่อกันเลยก็ได้ต่อกัน
นาเนาะยกโมทนาสูงยกสูงสูงลูกุ
สาธ
ยกสูงสูงโมทนา
สาธุ
งาน
เข้ามา เลยเอาเข้ามาเลยเข้ามาเลยจับต่อกันก็ได้นะสาธุเรียบร้อย
สาธุ
พลิกถึงไหมพลิก
รีบลูก ท่านใดที่ประสงค์จะเจิมหน้าเนาะพระเดชพระคุณของเรามาพระราชาคณะนะจอมขมังเวทแล้วก็ถ้าท่านใดมันมีเคราะห์มีโศกไม่ทำมาค้า
เดี๋ยวยืนรอแป๊บนึงนะโยมนะยืนรอแป๊บหนึ่ง
ดีเนาะมีแต่เรื่องมีแต่ราวนะครับ 12 ราศีเราเกิดมาเราก็ไม่รู้จะตกอะไร
เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรนะโยมนะ
ขอพระเอ่ยยถากรวดน้ำนะลูกชงเลยชงน้ำเลยลูกชงน้ำสิ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปาชิตังตุมหังยิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยธามณิโชติระโสยธาธนเสเรสเนจังโอทาปจายโนจาตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
กราบพระพร้อมกันอีกครั้งเจ้าค่ะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังละมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิเอาน้ำมาลดต้นไม้ลูกข้างหลังเนาะ
ใครจะเจิมหน้าก่อนหรือจะเอาน้ำไปรดต้นไม้ก่อนก็
สำหรับ ชุดหน้าเดี๋ยวเล่เข้ามาเลยนะที่กำลังถือเครื่องไทยธรรมไทยทางต่อมาเลยลูกเนาะ
ใครจะเจิมหน้าหรือใครจะเอาน้ำไปเทต้นไม้ก่อนก็ได
แล้วอย่าลืมนะลูกไปเสี่ยงโชคนะ
้
เราต่อตาตาแล้วเนี่ยเราถือว่าต่อตาตาไปเสี่ยงโชคกันเลยซื้อบัตรงัวบัตรรถจักรยานสักคนละ20 บาทเราเสริมดวงเสริมบารมีแล้วจะมีโชคนะไปอย่าลืมซื้อนะ
โทษ ถวายสังฆทานแล้วค่อยไปจับรางวัลนะโยมนะ
เมื่อเรายังไม่ได้ต่อชะตาราศีก็ยังไม่ค่อยมีโชคนี่
มานั่งก่อนนะโยมนั่งเรียงเลยนั่งเรียงเลยนั่งเรียง
นั่งข้างหน้าพระคุณเจ้าใกล้ๆพระลูกใกล้ๆพระต่อเข้ามาเลย
สังฆทานนั่งเรียงเลยจ้านั่งเรียงเลยจ้า
ถ้ามาล้นก็สองแถวถ้ามาล้นสองแถวเลยลูกสองแถวต่อมา
พอแถวแรกเต็มมาแถวสองต่อได้เลยนะ
สองแถวได้เลยนะลูกต่อมาเลย มาเลยลูกมา
ใครจะถวายสังฆทานเชิญเลยนะ
ปีหนึ่งครั้งเดียว 12 ราศีแล้วเกิดมาไปตกคนคอขาดไม้ขนีบคอหรือ
ตามกำลังศรัทธาโยม
เจดีย์ฉัตรเงินฉัตรทองเราไม่รู้เนาะเอ้า
10 บาท20 บาทได้ตามกำลังศรัทธาเราไม่ได้เจาะจงนะโยมนะ
หมดไหมเอามาเอ้าตั้งนะโมเพื่อถวาย เครื่องไทยทานเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
หมด
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามเจ้าค่ะสุทินังวัตเมธานัง อาสวะขยาวหังสุขังโห
โยมแม่นั่ง
ตุทุติยัมปิสุทินัง อาสวะขยาวหังพระรังโหตุตติยัมปิสุทินังอาสวะขยาวหังวิพานังโห ตุ
สาธุ
ยกเครื่องไทยธรรม ประเคนเลยลูก
ถวายเลยประเคนเลยจ้า
ยก สูงสูงเลยนะลูกยกสูงสูงยกสูงสูง
ยกมาเลยสาธุ
โมทนาสาธุ
มาเลย
แล้วก็หันกลับมาแจกถ้วยกระโถเครื่องตรวจน้ำนะลูกพอพระเอ่ยวิยถาสัพพีก็ตรวจน้ำออกชื่อเสียงเรียงนาม
สาธุ จะเตรียมกรวดน้ำนะโยมนะ
ไว้ให้บรรพบุรุษเราเจ้ากรรมนายเวรผีที่ไม่มีญาติ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังบาชิตังตุมหังคิปะเมวะสเมญชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถาธนาเสเรสเนจังโอทาปจายโนจตารโร วาทานติอายุวันโนสุขัง
เอากราบพระพร้อมกันอีกครั้งเจ้าค่ะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิครับเอาน้ำมาลดต้นไม้เลยนะลูกเนาะมาเลยนะครับลดต้นไม้แล้วก็สำหรับชุดต่อไปก็นำเรียนและเรียนเชิญนะครับตารางว่าง
เอาน้ำไปรดต้นไม้แล้วต่อแถวได้เลยนะโยมนะต่อแถวเจิมหน้าได้เลย
ท่านใดที่ จะเสริมดวงเสริมบารมีก็เชิญนะครับทางนี้เนาะ
ชุดต่อไปเข้ามาเลย
ท่านใดที่ประสงค์จะเจิมหน้าให้เป็นสิริมงคลนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขธรรมาค้าขายดีนะครับให้ครอบครัวท่าน
นั่งตรงนี้เลยนั่งเรียงหน้ากระดานเลย
ร่มรื่นในปีพุทธศักราช 2568 ต่อไปนะครับ
โยมแม่เข้ามาเลยจ้านั่งเลย เชิญเลยนะโยมนะถวายสังฆทาน
ถ้าครอบครัวใดที่มีเคราะห์มีโศกมีโรคมีภัยก็
ไม่ได้เจาะจงนะเท่าไหร่ก็ได้นะโยมนะตามกำลังศรัทธา
หันเหเลขมา เสริมดวงบารมีด้วยกันุ
สาธ เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ต่อชะตานะครับ 12 ราศีเราเกิดมานี่จะไปเจอเอาคนคอขาดไม้กระหนีบคอ
มีใครอีกไหม
หรือฉัตรเงินฉัตรทองเทวดาขี่เต่าไปเจอคนคอขาดก็เคราะห์ร้ายที่สุดเลยลูกหรือเทว
เชิญนะคุณโยมนะ
ฉัตรเงินฉัตรทองก็ดีไปนะลูกเนาะมาเลยหันเหเลขมาซ้อนได้ลูกซ้อนก็ไปเนาะ
มีใครถวายสังฆทานอีกไหม
อ้าวตั้งนะโมพร้อมกัน3 ครั้งนะลูกเพื่อถวายสังฆทานามินะลูกเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามเจ้าค่ะสุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยาวหังสุขังโหตุ ทุติยัมปิสุทินัง อาสวะขยาวหังพระรังโหตุ ตาติยัมปิสุทินังอาสวะขยาวหัง วิพานังโหตุยกเครื่องไทยธรรมไทยทาน
สาธ
ยกสูงสูงลูกยกสูงโมทนาสาธุ
ุ
ยกสูงโบราณบอกให้ยก
ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาพระ
คนไหนก็ได้นะถวายเลยจ้ะสาธ
แล้วจะเสริมดวงเสริมุบารมีก็มาเจิมหน้าเนาะ
เดี๋ยวเตรียมตัวกรวดน้ำนะโยมนะ
พระเดช